เมื่อก่อนที่โคโลตุยง่ายๆ ตายง่าย ๆนะคะ เนื่องจากว่าเวลาเราได้มามันเป็นลักษณะนี้ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพามาดูโคโลนะคะ Colocasia นะคะว่ามีวิธีการปลูกยังไงนะคะ สำหรับโคโลนะคะที่แนะนำเลยนะคะคือให้ปลูกนะคะ เป็นรวมๆกันเป็นกอๆแบบนี้หลายๆต้นนะคะ น้องจะดูสวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกคนแบบนี้ค่ะ ดีกว่าเป็นแค่กระถางเดียวแล้วก็ต้นเดียวลงมาแบบนี้นะคะ น้องจะดูแบบ ไม่ค่อยเป็นพุ่มไม่สวยงามนะคะ แต่ว่าถ้าเราเอาหลายๆต้นนะคะ มาอยู่ในกระถางเดียวแบบนี้นะคะ ถึงน้องเขาจะเล็กนะคะ แต่ว่าพอเขาอยู่รวมกันน่ะ ก็ใหญ่สวยงามมาก ไม่เปลืองพื้นที่ด้วยนะคะ Colocasia นะคะ เป็นถ้าพูดง่ายๆ คือโตไวนะคะขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วนะคะ ยิ่งถ้าเป็นพวกตัวที่มันเป็นไหลออกมานะคะ อย่างเช่นพวก Black Magic Lemon อะไรพวกนี้นะคะ จะค่อนข้างที่จะ ลามค่อนข้างเร็วนะคะ วิธีที่เราจะป้องกันการที่จะให้เขาแบบว่าลาม ขยายพันธุ์หรือแบบลามไปทั่วนะคะ รกสกปรกก็คือจับเขาอะค่ะ อยู่ในบริเวณของเขาเองก็คือใส่ใน กระถางนะคะจำกัดบริเวณเขานะคะ นี่หรือกระมังแบบนี้นะคะ พวกนี้นะคะ แม่ไฟนะคะปลูกแบบน้ำแต่ว่าใช้ ไม่น้ำแบบไม่น้ำเยอะนะคะ ทุกคน ก็เป็นดินทั่วไปอะค่ะ แล้วก็มีเจาะรูออกบ้างนะคะ เพื่อให้น้ำมันไหลออกนะคะ ทุกคนไม่ได้ใช้ดินเหนียวแล้วนะคะ หรือจะใช้ดินเหนียวก็ได้นะคะ คือแม่ปลูกหลากหลายนะคะ เป็นมีวัสดุปลูกเราให้ดูเลย แม่ใช้ทั้งมะพร้าวสับนะคะ วัสดุเหลือใช้ค่ะมะพร้าวสับนะคะ ขี้พงขี้แพะอะไรค่ะ รวมๆกันไปบางทีมันมีเศษของวัสดุปลูกของไม้ใบนะคะ แม่ก็เนี่ยค่ะ เอามากองอยู่นี้ ตรงนี้จะโดนแดดนะคะ แล้วก็พลิกไปพลิกมาวัสดุตรงนี้นะคะ ถึงจะเป็นวัสดุเก่านะคะ แต่ก็ เหมือนตากแห้งนะคะฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะกี่วันกี่ปีนะคะ น้องก็อยู่ตรงนี้แหละนะคะ แล้วก็เอามาปลูกกันนะคะ เมื่อก่อนแม่ปลูกแยกแบบนี้ค่ะ เนี่ยแล้วต้นเดียวเดี่ยวแบบนี้แล้วมันก็แบบว่าเกะกะเลอะเทอะมากนะคะ ก็เลยนี่บอกแม่ว่าแม่ปลูกใหม่เหอะแบบรวมๆกันเป็นแบบฟอร์มเป็นกอสวยกว่า ซึ่งน้องสวยกว่ามากจริงๆทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวให้ดูเปรียบเทียบกันขึ้นรูปเปรียบเทียบว่าระหว่างหนึ่งต้นนะคะ ในกระถางหนึ่งกับหลายๆต้นในกระถางเดียวอ่ะ อันไหนมันสวยกว่านะคะ สำหรับตัวนี้นะคะคือแนนซี่นะคะ ทุกคนอย่างที่บอกค่ะ เมื่อก่อนเนาะน้องแนนซี่ก็บางคนก็ไม่เห็นหน้าไม่เห็นลวดลายน้องใช่ไหมคะ ถ้าต้นแม่ที่เรามองเห็นแล้วว่ามันเป็นลายแล้วนะคะ ดูลูกนะคะ ออกมาก็แวบเดียวนะคะ เดี๋ยวก็ออกหน้าเหมือนกันนะคะสำหรับพวกแนนซี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะที่ชอบที่สุดนะคะหมายถึงเป็นไม้ที่แบบเรารู้สึกว่ามันอยู่ได้ตลอดกาลนะคะก็คงจะเป็นพวกแนนซี่นะคะกับไอ้พวกที่มันเป็นแบบเมจิกที่มันเป็นแบบมีลายเขียวๆเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะที่หลายๆคนบอกว่าเมจิกลายค่ะเพราะว่ามันสวยดีนะคะแต่ว่าบังเอิญเมจิกลายมันค่อนข้างที่จะโตไวบางทีมันก็รกอะค่ะ แต่ว่าในความสีสันนะคะแล้วความเลี้ยงง่ายเนี่ยเมจิกกับซุปเปอร์ทนเลยนะคะ คิดว่าเมื่อก่อนที่โคโลตุยง่ายๆตายง่ายๆนะคะเนื่องจากว่าเวลาเราได้มามันเป็นลักษณะนี้ค่ะทุกคน ลำต้นแบบเล็กๆแบบนี้ค่ะต้นเล็กๆแบบนี้นะคะมันค่อนข้างที่ต้องใช้เวลานานมากกว่าที่จะแบบเติบโตนะคะแต่สมัยนี้เนาะราคามันไม่แพงแล้วค่ะเราได้ลำต้นใหญ่ๆมานะคะปลูกแป๊บเดียวอ่ะเดี๋ยวแม่เนี่ยอย่างเงี้ยบางทีเราได้ต้นตัดสดมาไซส์เนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียวนะคะเขาก็แทงออกมานะคะแบบนี้มันจะทนกว่านะคะเมื่อก่อนนะที่เราแบบพำตายบ่อยๆอ่ะพอเราได้ต้นแค่นี้เองลำต้นยังไม่ถึงนิ้วก้อยเลยนะคะขนาดลำต้นไม่ถึงนิ้วก้อยก็ขายกันแล้วอย่างเงี้ยนะมันก็เลยค่อนข้างที่จะยุบแล้วยุบอีกยุบแล้วยุบอีกกว่าจะได้โตกว่าจะได้ขายนะคะก็ไม่ทันตลาดซะแล้วเนาะแต่ไม่เป็นไรก็เลี้ยงกันต่อไปนะคะ สำหรับตัวที่มันปลูกแบบเป็นกอๆแล้วสวยงามมากอีกอันนึงนะคะก็จะเป็นพวกอโลฮานะคะทุกคนเพราะว่าน้องเป็นไม้หน่อเนาะน้องก็จะแทงขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะคะอโลฮาก็เป็นอะไรที่แนะนำนะคะ เดี๋ยวพามาดูอีกตัวหนึ่งที่ชอบมากๆเลย อีกตัวหนึ่งนะคะที่ชอบก็คงจะเป็น white lava นะคะก็ยังคิดว่าเขาก็เป็นไม้ที่แบบคลาสสิกนะคะที่ยังสวยเสมอเนาะไม่ว่าจะต้นเล็กต้นใหญ่นะคะยังไงน้องก็ยังมีลวดลายที่สวยงามก็คือเขียวเหลืองแล้วก็จะเป็นม่วงๆนะคะยังไงเราก็คิดว่า white lava เป็นไม้ที่เป็นโคโลที่ยังสวยเสมอนะคะมีหลายสีด้วยกันเนาะ อยู่ในอันเดียวแล้วใบมันๆด้วยเงาๆสวยดีค่ะสำหรับ white lava Mojito ก็สวยนะคะก็จะเป็นพวก Mojito กับ Black Marble นะคะนี่จะอยู่แถวนี้นี่ Mojito อันนั้น Black Marble Mojito นี่นะคะก็เป็นลูกเด็กเล็กแดงนะคะจากหัวที่มันใหญ่ๆนะคะแล้วก็แงะออกมาแล้วก็เอามาปลูกนะคะเป็นแบบนี้เนาะอันนี้ Mojito นะคะก็จะแบบเขียวเยอะหน่อยนะคะส่วน Black Marble ก็นี่เลยค่ะนี่ ทรงเขาจะไม่สวยนะคะถ้าแบบว่าได้แสงไม่เพียงพออารมณ์เหมือนบอนสีนะคะถ้าแสงไม่เพียงพอก้านน้องก็จะยืดยาวหาแสงก็จะไม่สวยแต่นี้พามาดูความสวยงามของใบเนาะนี่คือ Black Marble นะคะนี่น้องก็น่ารักนี่ลำต้นเขาจะไม่มันไม่ดำนะคะถ้าดำก้านดำมิดหมีนะคะจะเป็น Midnight นะคะแต่เจ้าตัวนี้เป็น Black Marble ก็จะอมแบบน้ำตาลแดงแบบนี้ค่ะนี่นะคะอันนี้แม่เลี้ยงแบบน้ำนะคะมีไอ้ที่เลี้ยงลงดินด้วยนะคะแม่เลี้ยงหลายแบบนะคะ จับวัสดุปลูกไหนได้แม่ก็เลี้ยงแบบนั้นนะคะพวกนี้ทนนะคะสำหรับโคโล อย่างที่บอกอีกรอบหนึ่งนะคะ เมื่อก่อนที่คิดว่ามันตายง่ายอ่ะเพราะว่าน่าจะเราได้จะน่าจะได้ต้นเล็กๆกันไปอะค่ะแล้วก็กว่าน้องจะฟื้นกว่าจะอะไรนะคะมันก็เลยค่อนข้างที่จะตุยไปเยอะนะคะเดี๋ยวนี้เนาะต้นอย่างใหญ่เลยนะคะ หลักร้อยหลักสิบอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็ถ้าใครยังชื่นชอบยังรักอยู่นะคะก็ลองไปหาซื้อมานะคะก็ยังสวยงามอยู่นะคะ
น้อง
สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะคือ Black Marble ที่อยู่แดดนะคะค่อนข้างที่จะเกือบ 100% ทุกคนดูนี่ หนอนจ้า นี่ไงที่เราบอกเมื่อวานที่พาดูนะคะว่ามันจะมีหนอนที่ชอนใบกินใบอยู่อย่างนี้นะคะเนี่ย นะคะก็คือตอนนี้หนอนระบาดมากเลยนะคะแต่ว่าไฟไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะคะก็เดี๋ยวจะอาจจะตัดใบทิ้งนะคะแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีเพลี้ยอ่อนมาด้วยนะคะ อันนี้สำหรับ Black Marble นะคะที่ อยู่กลางแดดร้อยนะคะสีอาจจะไม่สวยเท่าแหละอะมันคงจะควรที่จะอยู่สัก แสงประมาณแสงทั้งวันนะคะแต่ไม่เยอะขนาดนี้นะคะอันนี้มันโดนแสงแบบที่เป็นแดดอะค่ะไม่ใช่แค่แสงอย่างเดียวไม่มีสแลนพรางนะมันก็เลยไม่สีอาจจะไม่ได้สักเท่าไหร่นะคะไอ้ที่มันอยู่ในร่มเมื่อกี้ร่มกว่าอย่างเงี้ยค่ะสีก็เลยน่าจะสวยกว่านะคะ อันนี้เป็น Black Marble ค่ะ ก็ยังเลี้ยงอยู่ต่อเรื่อยๆนะคะพวกออดงออดิบแม่ก็ยังเอามาปลูกเลี้ยงเหมือนเดิมนะคะทุกคนอย่างนี้อันนี้เมื่อวานก็ตัดใบทิ้งหมดนะคะเพราะว่า มันมีไรแดงลงนะคะอันนี้เพิ่งตัดเมื่อวานอ๋อแล้วถ้าใครนะคะมีไมโครฟิล่าแบบนี้นะคะทุกคนระวังด้วยนะหนอนมันก็กินตัวนี้นะคะพอกินตัวนี้มันก็ลามกิน พวกต้นไม้ของเราด้วยนะคะทีนี้ใครเลี้ยงน้ำนะคะทุกคนใครเลี้ยงแบบน้ำอ่ะมันร้อนเหมือนกันนะคะเนี่ยจับไปข้างล่างอ่ะก็ยังร้อนนะคะช่วงนี้แดดแรงมากนะคะบางทีโคโลมันก็อาจจะสู้ไม่ไหวนะคะทุกคนก็อาจจะเอาไปหลบแดดสักหน่อยก็ดีนะคะให้โดนแค่แสงช่วงเช้าแดดช่วงเช้าก็พอแล้วนะคะประมาณนี้เนาะยังไงก็ ดูแลโคโลกันด้วยนะคะนอกจากไรแดงแล้วนะคะความร้อนแดดเปลี่ยนธงเปลี่ยนทิศนะคะหนอนเหนินก็ อย่าลืมให้ปุ๋ยน้องด้วยถ้าสำหรับเลี้ยงน้ำแบบนี้นะคะแนะนำให้เอาปุ๋ยบัวนะคะเดี๋ยวขึ้นไว้แล้วก็จิ้มนะคะลงไปข้างในเลยนะคะแต่ให้ห่างจากโคนต้นของพวกนี้หน่อยนะคะไม่ใช่เอาไปติด ก้นติดลำต้นตรงนี้เลยก็ห่างออกมาหน่อยประมาณนี้ค่ะหรือถ้าเป็นพวก ลงดินแบบนี้นะคะบางคนก็ใช้ขี้วัวบางคนก็ใช้ขี้ไส้เดือนนะคะหรือออสโมโคสหรือแม้แต่ยูเรียนะคะก็ใช้ได้นะคะทุกคนตามแต่สะดวกเลยค่ะโอเควันนี้ต้องไปก่อนนะคะทุกคนหวังว่าทุกคนนะคะ จะได้เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะในการดูคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ